เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นองค์ประธานการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 26 ประจำปี 2568 ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร จากนั้นได้มีการแถลงผลการประชุมในประเด็นที่น่าสนใจ โดยการแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งรองเจ้าคณะภาค 2 รองเจ้าคณะภาค 15 ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7
เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นองค์ประธานการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 26 ประจำปี 2568 พร้อมกันนี้ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าร่วมประชุม โดยวันนี้ศาสตราจารย์กิตติคุณบวรศักดิ์ อุวรรณโณ รองนายกรัฐมนตรี กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้ากราบถวายสักการะกรรมการมหาเถรสมาคม ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร จากนั้นรองศาสตราจารย์ดร.ชัชพล ชัยพร ผู้รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม แถลงข่าวผลการประชุมว่า ที่ประชุมรับทราบรายงานผลดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2 ระบบบัญชีมาตรฐานสำหรับวัด เตรียมใช้กับวัดนำร่องที่เข้าร่วมในปี 2568 จำนวน 80 วัด ที่ประชุมมีมติแต่งตั้งประธานกรรมการและคณะกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขหนเหนือ มีมติแต่งตั้งพระสังฆาธิการเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ที่ปรึกษาเจ้าคณะเขตธนบุรี ตั้งรองเจ้าคณะภาค 2 เจ้าคณะภาค 15 ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดพระอารามหลวง และผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง
นมัสการท่านพระเถรานุเถระและเรียนท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับวันนี้มีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 26/2568 ในวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 ณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ วันนี้มี วาระ พิเศษคือท่านรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กำกับดูแลงานสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสนองงานคณะสงฆ์มาถวายสักการะแด่ที่ประชุมมหาเถรสมาคมคือท่านศาสตราจารย์กิตติคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณนะครับวันนี้ท่านศาสตราจารย์กิตติคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณรองนายกรัฐมนตรีได้มาถวายสักการะในการประชุมซึ่ง เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ซึ่งมีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ที่มาประชุมในวันนี้เป็นประธานในที่ประชุม ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ปรารภถึงนโยบายรัฐบาลตามที่ได้แถลงไปแล้วในการเข้ารับตำแหน่งนะครับ ว่ามีหน้าที่มีบทบาทหลักในการที่จะอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนา ตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้กำหนด หน้าที่หลักการของ รัฐบาลเอาไว้นะครับ ฉะนั้นคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลในปัจจุบันนี้ก็จะได้ดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ในการคุ้มครองปกป้องดูแลและก็อุปถัมภ์คุ้มค้ำชูพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่คู่สังคมไทยสืบไป ส่วนมาตรการทั้งหลายต่างๆนานาที่รัฐบาลได้กำหนดแนวนโยบายไว้นะครับ ก็เป็นไปตามที่ได้แถลงแนวนโยบายไว้ว่าจะอยู่ในดำริของมหาเถรสมาคม และต้องได้รับพระสังฆราชานุมัติ ก่อนที่จะนำไปบังคับใช้ทุกประการนะครับ ก็ขอให้ท่านพุทธบริษัททุกท่านได้ติดตามแนวนโยบายของรัฐบาลที่จะส่งผลเป็นรูปธรรมเป็นมาตรการเป็นกฎระเบียบต่างๆนานา ซึ่งจากการที่ได้ฟังแนวทางของท่านรองนายกรัฐมนตรี กับกรรมการมหาเถรสมาคมเมื่อมีการปรึกษาหารือกันแล้วก็ดำเนินไปในทิศทางที่สอดคล้องต้องตรงกันนะครับ แล้วก็รัฐบาลก็พร้อมที่จะอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาโดยผ่านกลไกของหน่วยงานสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และภาคส่วนต่างๆ จะเป็นในลักษณะของการบูรณาการร่วมกันต่อไปในอนาคตนะครับ ก็โปรดติดตามการ แถลงของคณะรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองนายกรัฐมนตรี ศาสตราจารย์กิติคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณ ซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงในกิจการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และการคณะสงฆ์ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายมาต่อไปนะครับ เรื่องของการ เรื่องของวาระที่พึงทราบในการประชุมมหาเถรสมาคมในครั้งนี้นะครับ ในเรื่องการสาธารณูปการที่เป็นการขออนุญาตตั้งวัดนั้นในเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 มีจำนวน 38 วัดนะครับ ในรายงานที่นำเสนอมหาเถรสมาคมเพื่อทราบนั้นมีการขออนุญาตสร้างวัดในที่ดินของเอกชนผู้มีกรรมสิทธิ์หรือผู้มีสิทธิครอบครองที่ดินได้แสดงเจตนาที่จะยกที่ดินให้แก่วัดจำนวนถึง 16 รายนะครับ แล้วก็มีรายงานการขออนุญาตสร้างวัดในที่ดินของส่วนราชการ หรือหน่วยงานของรัฐที่ได้รับหนังสืออนุญาตให้ใช้ที่ดินเพื่อสร้างวัดจำนวน 22 รายนะครับ รวมเป็น 38 ราย ฉะนั้นเราก็มี ทิศทางของการที่จะได้ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยมีวัดเป็นศูนย์กลางคู่กับชุมชนตามกฎระเบียบของคณะสงฆ์และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติต่อไปนะครับ เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือการรายงานผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการที่เราเรียกย่อๆกันว่ากพร.นะครับได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการประเมินส่วนราชการของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับในการ กำหนดตัวชี้วัดของกพร.ต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินี้ได้กำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จของการพัฒนาเรื่อง ระบบรายงานทางการเงินของวัดนะครับฉะนั้นตัวชี้วัดสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของการปฏิบัติงานของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ที่ได้นำเสนอให้มหาเถรสมาคมได้โปรดทราบนั้นก็คือตัวชี้วัดที่2นะครับคือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้นำระบบบัญชีมาตรฐานสำหรับวัดจำนวน6แบบประกอบด้วยสมุดเงินสดรับรายรับและจ่ายประจำวัน สมุดเงินฝากธนาคารสมุดแยกประเภทรายรับสมุดแยกประเภทรายจ่ายงบรายรับและรายจ่ายและรายงานเงินคงเหลือไปใช้กับวัดนำร่องที่เข้าร่วมโครงการในปี 2568 จำนวน 80 วัดนะครับ ต่อไปนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะได้กำหนดตัวชี้วัดนี้ให้เข้มแข็งแล้วก็มี ประสิทธิภาพยิ่งขึ้นจะมีการขยาย ขอบข่ายของวัดนำร่องที่จะใช้ รูปแบบระบบบัญชีมาตรฐานวัดจำนวน 6 แบบนี้ ให้ขยายครอบคลุมไปทั่ว กิจการของสังฆมณฑลตามที่มติมหาเถรสมาคมได้แถลงไปเรียบร้อยแล้วในครั้งก่อนๆนะครับฉะนั้น เป็นหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและหน่วยราชการตัวตลอดจนภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำ บัญชีและการเงินนะครับที่จะได้สนองงานของวัดวาอารามต่างๆให้สามารถที่จะนำระบบบัญชีมาตรฐานสำหรับวัดที่มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบรูปแบบไปแล้วนะครับไปนำไปสู่การปฏิบัติในการบังคับใช้จริงได้ยิ่งกว่าจำนวนวัดนำร่องจำนวน 80 วัดนี้นะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิผลเป็นความเลื่อมใสศรัทธาที่มั่นคงของสังคมที่มีต่อคณะสงฆ์ ก็จะได้ก้าวข้ามพ้น ข้อครหาหรือข้อกังขาทั้งปวงต่อไป ใน เบื้องแรกที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้หารือกับคณะสงฆ์นะครับ การที่จะไปนำ ระบบบัญชีมาตรฐานสำหรับวัดที่เป็นรูปแบบ ตามแบบทางการเนี่ยนะครับจะลงไปในพื้นที่ที่เป็นวัดใหญ่ๆแล้วก็เป็นพระอารามหลวงเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับวัดเล็กวัดน้อยวัดขนาดไซส์ M ไซส์ S เงี้ยก็อาจจะเป็นระบบบัญชีอย่างง่ายนะครับซึ่งก็จะทำให้ คณะสงฆ์มีความสบายใจมากขึ้นนะครับว่าแนวนโยบายของคณะสงฆ์และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยไม่ได้ที่จะให้ใช้เป็นเสื้อโหลตัวเดียวนะครับสำหรับวัดทุกขนาดแต่ว่าก็จะมี รูปแบบของมาตรฐานบัญชีที่แตกต่างกันไปจากโครงการนำร่องเหล่านี้เราไม่ได้เป็นเพียงแค่การ พยายามให้วัดเข้าร่วมโครงการนะครับแต่เราเอา บท ปัญหาที่เกิดขึ้น อุปสรรคที่เกิดขึ้นนะครับมาวิเคราะห์วิจัยด้วยเพื่อจะกำหนดแนวนโยบายต่อไปในอนาคตนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะครับที่เป็นวัดร้างให้เป็นวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษาคือวัดบ้านไร่ท่าหมากร้างจังหวัดสงขลานะครับบูรณะปฏิสังขรณ์วัดบ้านไร่ท่าหมากร้างจังหวัดสงขลาเพื่อขอยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษา เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสาธารณูปการที่เป็นแนวนโยบายสำคัญของมหาเถรสมาคมคือการจัดทำโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับวัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ยได้แบ่งพื้นที่ออกเป็นหนต่างๆแล้วก็เป็นการพัฒนาสาธารณูปการคือวัดวาอารามและศาสนสถานในทางพระพุทธศาสนาให้เป็นศูนย์กลางของชุมชนแล้วก็ผูกผสาน วัดคือคณะสงฆ์เนี่ยให้เข้ากับชุมชนคือประชาโดยมีส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของมหาดไทยก็ดีหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ดีหรือโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ก็ดีเนี่ยให้เข้ามาผูกผสานกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการพัฒนาวัดให้เป็นสัปปายะนะครับนี่ก็เป็นโครงการสำคัญของมหาเถรสมาคมคือโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขในครั้งนี้มีการเห็นชอบรายชื่อประธานกรรมการ และกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระดับหนเหนือนะครับคือหนเหนือโดยเหตุที่มีในบางตำแหน่งได้ว่างลงนะครับก็มีการนำเสนอพระมหาเถระผู้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ประธานกรรมการและคณะกรรมการในระดับหนเหนือเนี่ยมา4รูปนะครับเพื่อที่จะให้มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบกล่าวคือพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์เป็นรองประธานกรรมการระดับหนรูปที่1นะครับให้ยกขึ้นเป็นประธานกรรมการคือปัจจุบันเนี่ยท่านพระเทพสิงหวราจารย์ท่านเจ้าคุณเทพสิงหวราจารย์ท่านเป็น รองประธาน บัดนี้ท่านเป็นประธานกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระดับหนเหนือนะครับ ต่อไปนะครับคือพระราชพัชรธรรมเมธีพระราชพัชรธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าวาดวัดมหาธาตุเป็นกรรมการ พระราชวชิรคณีเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดเจ้าวาดวัดพระธาตุผาเงาเป็นกรรมการและพระราชรัตนเวทีรองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เจ้าวาดวัดวรนาถบรรพตเป็นกรรมการที่ประชุมก็ได้มีมติเห็นชอบให้ พระคุณเจ้าทั้ง4รูปนี้เป็นประธานและเป็นกรรมการของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขในระดับหนเหนือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องการแต่งตั้งพระสังฆาธิการเป็นที่ปรึกษานะครับ วันนี้มีการนำเสนอเข้าสู่มหาเถรสมาคมเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ขออนุญาตปรารภเฉพาะตั้งแต่ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขึ้นไปนะครับ ในคณะธรรมยุตนะครับ เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณมีพระลิขิต เสนอแต่งตั้งให้พระครูสุนทรวิริยาภิวัฒน์ พระครูสุนทรวิริยาภิวัฒน์เจ้าวาดวัดอุทัยธรรมจังหวัดชุมพร เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชุมพรธรรมยุต ต่อไปเป็นเรื่องรายงานพระสังฆาธิการมรณภาพนะครับ เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณมีพระลิขิต รายงานมายังมหาเถรสมาคมถึง พระสังฆาธิการที่มรณภาพคือพระราชยานมุนี เจ้าอาวาสวัดท่าโพวรวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ถึงมรณภาพเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ดังนั้นเมื่อตำแหน่งเจ้าอาวาสพระอารามหลวงคือวัดท่าโพ จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นได้ว่างลง จึงมีพระลิขิตเสนอ มหาเถรสมาคมเป็นการรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระอารามหลวงนะครับ ก็คือพระวชิรคณาภรณ์ พระวชิรคณาภรณ์วัดบวรนิเวศวิหาร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดท่าโพจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แทนตำแหน่งที่ว่างลงนะครับ ต่อไปเป็นรายงานพระสังฆาธิการมรณภาพในลำดับถัดไปนะครับ ก็คือ ในหนกลางนะครับ คือพระราชสิทธิโกศล เจ้าอาวาสวัดอนงคาราม เขตคลองสานกรุงเทพมหานครได้ถึงมรณภาพเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2568 ดังนั้นในการมรณภาพของพระราชสิทธิโกศลทำให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสพระอารามหลวงคือวัดอนงคารามนั้นว่างลง ในการครั้งนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางจึงได้รายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดอนงคาราม คือพระมหาเมืองอินอาภากโร ซึ่งเป็นรองเจ้าอาวาสนะครับ ให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดอนงคาราม ต่อไป เป็นการรายงานพระสังฆาธิการมรณภาพอีกรูปหนึ่งนะครับ ในหนกลางเช่นเดียวกัน เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีได้รายงานการถึงแก่มรณภาพของพระวชิระธาดา พระวชิระธาดา เจ้าวาดวัดไพชยนต์พลเสพ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการได้ถึงมรณภาพเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2568 เมื่อตำแหน่ง เจ้าอาวาสพระอารามหลวงคือวัดไพชยนต์พลเสพจังหวัดสมุทรปราการได้ว่างลง จึงมีการเสนอแต่งตั้งให้พระครูวิมลศิลคุณ เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดไพชยนต์พลเสพพระครูวิมลศิลคุณนั้นเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสอยู่แล้วนะครับ ก็บัดนี้ก็เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดไพชยนต์พลเสพนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องการเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษานะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะ ในหนเหนือนะครับ ในหนเหนือมีการเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัดหลายรูปนะครับ ขออนุญาตนำเสนอเฉพาะเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ในครั้งนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้ เสนอ แต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกล่าวคือพระครูกิตติธรรมคุณ พระครูกิตติธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดเกตแก้วบูรพาจังหวัดตาก ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตาก พระครูพิพัฒน์กิจสุนทร พระครูพิพัฒน์กิจสุนทร เจ้าวาดวัดพระธาตุศพแสด เจ้าวาดวัดพระธาตุศพแสดจังหวัดลำปาง เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปาง พระครูสุทธิยานรังสี เจ้าอาวาสวัดรังสีสุทธาราม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ และพระครูวิมลธรรมานุศาสตร์ พระครูวิมลธรรมานุศาสตร์ เจ้าอาวาสวัดเขื่อนผาก จังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องการขอเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 นะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้ ขอเสนอแต่งตั้งพระราชโพธิวรคุณ พระราชโพธิวรคุณ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่มาโดยเรียบร้อยจนอายุ 80 ปีนะครับ โดยหลักแล้วพระสังฆาธิการที่อายุครบ 80 ปี ก็เห็นสมควรที่จะยกย่องเชิดชูขึ้นเป็นที่ปรึกษา ท่านพระราชโพธิวรคุณ เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสะเก็ดก็ได้รับอนุมัติให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 นะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 ต่อไปเป็นหนกลางนะครับ ในเรื่องการแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะ ต่อไปก็คือ ที่ปรึกษาเจ้าคณะนะครับ ก็คือ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้ ขอเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะก็คือพระครูสิริบุญยโสภิต พระครูสิริบุญยโสภิต วัดใหม่ยายนุ้ย เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะเขตธนบุรีนะครับ ต่อไปในหนกลางนะครับ มีการขอเสนอแต่งตั้งรองเจ้าคณะภาค 2 และรองเจ้าคณะภาค 15 เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้มีลิขิตมาเสนอมหาเถรสมาคม เพื่อทราบว่าโดยเหตุที่รองเจ้าคณะภาค 2 และรองเจ้าคณะภาค 15 ได้สละสมณเพศดังนั้นตำแหน่งรองเจ้าคณะภาค 12 และรองเจ้าคณะภาค 15 จึงว่างลงนะครับ ในการประชุมมหาเถรสมาคมในครั้งนี้จึงอนุมัติให้แต่งตั้งพระสังฆาธิการให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะภาค 2 คือพระเมธีวราภรณ์วัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเมธีวราภรณ์วัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิง และรองเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะภาค 2 นะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับคือภาค 15 พระราชวัลลภาจารย์ พระราชวัลลภาจารย์ เจ้าวาดวัดหนองหอย และรองเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีนะครับ ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะภาค 15 นะครับ ทั้งสองรูปนี้ก็มหาเถรสมาคมก็มีมติ เห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะภาค 2 และรองเจ้าคณะภาค 15 นะครับ ต่อไปเป็นการขอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงในเขตหนกลางนะครับ คือวัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะครับ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีได้มีลิขิตมายังมหาเถรสมาคม ขอเสนอแต่งตั้งพระครูปลัดไพโรจน์วิโรจโน พระครูปลัดไพโรจน์ฉายาวิโรจโน ขึ้นเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบัวขวัญ พระอารามหลวงในหน้าที่ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องรายงานการแต่งตั้งและก็การขออนุมัติให้มหาเถรสมาคมเห็นชอบแต่งตั้งพระสังฆาธิการสำคัญในวาระการประชุมในครั้งที่ 26/2568 ในครั้งนี้นะครับ การประชุมมหาเถรสมาคมยังมีเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการศาสนสมบัติ มีเรื่องเกี่ยวกับการรายงานผลการดำเนินงานต่างๆของคณะกรรมการที่เกี่ยวเนื่องกับมหาเถรสมาคมนะครับ ซึ่งขอให้ท่านได้โปรดติดตามในเนื้อหาที่อยู่ในแถลงการคณะสงฆ์และในเว็บไซต์มหาเถระ .org นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของมหาเถรสมาคมที่จะนำเสนอมติมหาเถรสมาคมต่างๆในรายละเอียด หลายเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่คณะสงฆ์แล้วก็พุทธศาสนิกชนควรติดตาม แต่ว่ามีรายละเอียดมากเป็นลายลักษณ์อักษรจึงอาจจะไม่สะดวกในการที่จะมานำกล่าวด้วยวาจาในการที่จะแถลงข่าวให้ท่านได้ฟังนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ไม่ใช่เป็นวาระลับนะครับ จะเป็นวาระที่เผยแพร่ปกติทั่วไปเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์มหาเถระ .org ในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบัดนี้มีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติท่านปัจจุบันก็คือนางอุดมพรเอกเอี่ยมนะครับ ท่านได้ให้นโยบายสำคัญประการหนึ่งคือการค้นหากฎหมายกฎระเบียบ กฎมหาเถรสมาคม มติมหาเถรสมาคม ในอดีตที่ผ่านมานั้นเราเรียงลำดับ 1 2 3 4 5 6 7 ไปตามปฏิทินนะครับ แล้วก็มติไหนเสร็จก่อนก็ขึ้นก่อน มติไหนเสร็จหลังก็มาทีหลังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำให้การแสวงหาข้อมูลในการที่จะจัดทำ องค์ความรู้ของคณะสงฆ์ที่จะติดตามว่ามติมหาเถรสมาคมในรูปแบบนี้ในเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยอยู่ตรงไหนกฎมหาเถรสมาคมว่าด้วยเนี่ยอยู่ตรงไหนก็หายากหาเย็นเหลือเกินก็เลยมี นโยบายในการจัดระเบียบการนำเสนอข้อมูลของกฎมหาเถรสมาคมระเบียบมหาเถรสมาคมมติคำสั่งของมหาเถรสมาคมขึ้นใหม่เร็วๆนี้เราคงจะมีรูปแบบของการนำเสนอในเว็บไซต์มหาเถรสมาคมที่เปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่จะใช้งานได้สะดวกขึ้นมี Search Engine หรือมีการบรรจุคำค้นหรือคำสำคัญที่เป็นรูปแบบที่ได้มาตรฐานได้สอดคล้องกับรูปแบบของการดำเนินงานของหน่วยราชการอื่นๆนะครับอีกข้อหนึ่งก็อย่างที่เรียนไปในการแถลงข่าวคราวที่แล้วนะครับว่าเราจะนำเทคโนโลยีดิจิทัลและ AI เข้ามาช่วยในการที่จะจัดหมวดหมู่ของเรื่องราวในกฎระเบียบคำสั่งมติต่างๆของมหาเถรสมาคมให้ก้าวหน้าและทันสมัยขึ้นต่อไปความรู้ความเชี่ยวชาญของพุทธบริษัท ที่จะเป็น Digital Literacy คือความฉลาดรู้เท่าทันในทางดิจิทัลนั้นก็จะสอดคล้องกับการแปลงโฉมที่เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าการ transform รูปลักษณ์ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้ก้าวล้ำไปจากที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับอีกประการหนึ่งที่เป็นนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วก็ได้ให้นโยบายไปแล้วคือการเสริมสร้างความเข้มแข็ง ของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนั้นเป็นมือไม้เป็นแขนขาเป็นหูตาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยได้รับมาอย่างถูกต้องจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนั้นนะ ก็จะทำให้สามารถวิเคราะห์นะครับแนวนโยบายแล้วก็ทำข้อเสนอมายังคณะสงฆ์เพื่อในการช่วยในการตัดสินใจทั้งในเรื่องการปกครองก็ดีทั้งในเรื่องการเผยแผ่ก็ดีในเรื่องศาสนสมบัติในเรื่องการสาธารณูปการทั้งหลายต้องเรียนตามตรงว่าทุกวันนี้ฐานข้อมูลของเราอาจจะยังไม่ได้ครบถ้วนและอัปเดตนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้จำนวนมากเลยนะครับคือการ มีฐานข้อมูลที่แน่ชัดของพระภิกษุสามเณรนะครับในภูมิภาคต่างๆเราจะพบได้ว่าพระปลอมก็ดีบุคคลต่างด้าวที่ ปลอมเข้ามาห่มจีวรแล้วก็ทำท่าอย่างขอผู้ขอหรือผู้เรี่ยไรต่างๆนานาก็ดี บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าฐานข้อมูลเรายังไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้อย่างชัดเจน อีกข้อหนึ่งก็คือเราพบว่าลักษณะของการเข้าออก ของพระภิกษุเนี่ยการบวชเข้าและการลาสิกขาเนี่ยบางครั้งเจ้าคณะพระสังฆาธิการก็ดีพระอุปัชฌาย์ก็ดีวัดวาอารามก็ดีเนี่ย ท่านอาจจะ บ้างก็ไม่อาจจะไม่ทราบว่ามีกฎเกณฑ์ที่จะต้อง ลงให้อยู่ในทะเบียนของวัดหรือในใบสุทธิให้รัดกุมรอบคอบนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมีหน้าที่โดยตรงในการที่จะถวายคำแนะนำและเป็น อุปมาประหนึ่งว่าในอนาคตอาจจะเป็นประหนึ่งว่าเป็นนายทะเบียนละครับเป็นนายทะเบียนของคณะสงฆ์ช่วยกันในการที่จะทำให้บัญชีของพระภิกษุที่เข้าออกเนี่ยเป็นปัจจุบันภาษาอังกฤษก็เรียกว่าอัปเดตที่สุดนะครับแล้วข้อมูลพระสังฆาธิการก็ดีข้อมูลพระภิกษุสามเณรในจังหวัดก็ดีที่รัดกุมรอบคอบเหล่านี้เนี่ยจะเป็นฐานความคิดในการที่จะ วางกฎเกณฑ์ในเรื่องการปกครองจำนวนพระสังฆาธิการที่เหมาะสมระบบนิตยภัตที่เป็นโบราณราชประเพณีในการที่พระมหากษัตริย์ถวายปัจจัยเพื่อทำนุบำรุงพระสังฆาธิการที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆก็ดีก็จะเป็นไปโดยรูปแบบของการมีสถิติและการมีการวิเคราะห์ที่ชอบด้วยหลักการนะครับนี่เป็นแนวนโยบายที่ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติท่านใหม่ท่านได้พยายามที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งในเชิงระบบฐานข้อมูลของจังหวัดอันนี้กล่าวเพียงแค่ในส่วนของพระภิกษุนะครับในส่วนของศาสนสมบัติอีกจำนวนมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนสมบัติวัดก็ดีศาสนสมบัติกลางก็ดีวัดร้างก็ดีการจัดทำเอกสารสิทธิ์การจัดทำโฉนดที่ดินที่ยังค้างอีกจำนวนมากในที่ดินศาสนสมบัติกลางหรือในเรื่องของวัดร้างต่างๆอาจจะมีข้อพิพาทที่เกี่ยวเนื่องกับที่ดินแวดล้อมอาจจะมีข้อ ทับซ้อนในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินในเขตป่าต่างๆนานาหรือในพื้นที่สงวนต่างๆก็จะได้มีการบูรณาการร่วมกัน ทั้งหมดทั้งปวงนี้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ปฏิบัติงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับรัฐบาลนะครับที่ท่านมีนโยบายโดยตรงในการที่จะอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาข้อกังวลข้อวิตกของคณะสงฆ์ก็ดีของพุทธศาสนิกชนก็ดีในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นได้อยู่ในดำริของการแปลงโฉมสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในยุคใหม่นะครับเพื่อที่จะทำให้สถาบันพระพุทธศาสนานั้นยังเข้มแข็งมั่นคงสืบไปเป็นสถาบันหลักของชาตินะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการแถลงข่าวในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 26/2568 2568 ผมชัชพล ชัยพร นักวิชาการศาสนาเชี่ยวชาญ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม ได้นำวาระสำคัญสำคัญมานมัสการและเรียนทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตนมัสการลาและสวัสดีทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับ
ไม่พลาดข่าวสารงานคณะสงฆ์กดติดตามและร่วมเป็นหนึ่งเสียงแสดงความคิดเห็นเป็นพลังขับเคลื่อนการทำงานให้กับเรา